กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับช่องไม่มีสาระด้วยนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวโทก้อนตัวใหม่นะครับว่ามาดูกันนะครับว่าโทก้อนตัวใหม่มันจะดีหรือไม่ดีนะครับท่านผู้ชมไปไปดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาสุ่มนะกดยาวๆไปเลยไม่ต้องกลัว ไปสี่สิบเก้าเฮ้ยเฮ้ย วู้ย
โคตรปัญญาอ่อนเลยสัส
นึกว่าโทก้อนจะออก อย่าออกอย่างอื่นได้ป้าผมอยากได้แค่โทก้อนอะขอโทก้อนอะชุดบอต้องออกไม่อยากได้ ขอแค่โทก้อนบวกระยะสองบวกความเร็วการ reload ไป กระเป๋า แล้ววะ อีกรอบเฮ้ยเฮ้ย อู้อะไรวะ ขออีกรอบ เฮียเพชรหมดวะคุณผู้ชมเพชรหมดทำไงเพชรหมดทำไงเติมสิ โหย ไม่ออกเลยว่ะขอไปเติมแป๊บนึง กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ออกเลย อือ อือเพชรไม่พออีกอะไรวะเติมไป ออกไรออกไรออกไร ไม่ได้อยากได้ชุด ฟวย ผู้ถูกเลือกไม่อยากเป็นผู้ถูกเลือกไม่อยากได้ชุดอยากได้ปืน เออกล่องสุดท้ายสุดท้ายหมดติ้ว หมดติ้วอะไรหมดตู้ สุดท้ายหมดตู้แล้วผู้ชมโอ้โหแย่จัดเลยอยากได้อยากได้ปืนอะมันไม่อยากได้ชุดอะเออ โอเควันนี้ก็จะมารีวิวโทรีวิวโทก้อนตัวนี้นะใน rank แกรนมาสเตอร์นะครับผมก็ใน rank แกรนมาสเตอร์ เลยนะไม่ได้เอาไปในรีวิวให้ใน rank ธรรมดาใน rank แบบ rank Gold rank rank แดงอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบไปยิงผู้เล่นผู้เล่นใหม่เงี้ยไม่ไม่เอาไม่เอาผมไม่ใช่คนแบบนั้น เออ rank แกรน top พันเก้าของประเทศเดี๋ยวมารีวิวใน rank นี้ให้ดูว่าโทก้อนตัวเนี้ยมันเล่นได้ไหมใน rank แกรนมาสเตอร์ นะครับท่านผู้ชมไปไปดูกันเลยกันเลย
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ขอแบบเกมเดียวจบนะเกมเดียวได้ปะ เออจะรีวิวให้ดูเลยว่ามันดีขนาดไหนครับคุณผู้ชม ก็จะลงไปที่เดือดเดือดให้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะหาโทก้อนด้วยนะครับว่าเออ จะยิงได้หรือเปล่าวันนี้ก็เบอร์เบอร์สามก็เป็นอดีตแกรนมาสเตอร์ด้วยนะซึ่งเราเอาของของมารีวิวก็มารีวิวในความเป็นจริงหน่อยไม่ใช่ว่าเอามารีวิวแล้วมายิงไก่อะไม่เอา เล่นโทก้อนอะไอวอต้องไว เล่นต้องไว ไป โอ้เฮียแม่งโอ้โหแย่งของไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ แม่งไม่เจอว่ะไม่เจอโทก้อนนะผู้ชม หาโทก้อนก่อนแป๊บนึงนะ อัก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 ไม่เจอไม่เจอโทก้อนโทก้อนมีสาย โทก้อนมีสาย ไม่เจอตัวว่ะ ไม่ไหนโทก้อนมีไหน หาโทก้อนอย่างเดียวเลยนะตอนนี้เฮ้ยโทก้อน มาดิมาดิ ซองยาวผมก็ไม่สนแล้วมาดิ ผมบอกเลยนะ อย่างโกง ผมพูดพูดไว้ก่อนอ่ะโกงไม่โกงยังไม่ได้ลิ้มลองนะเพิ่งได้มาแล้วก็มาเล่นเลยข้างล่างมีตัวนะเอาล้มหนึ่งเอาหลาสิครับลวงหนึ่งมาดิโอ้โหแดงแป๊ด แป๊ดแป๊ด ล่วงไปเลย
Double kill.
เจอแดงแป๊ดเข้าไปเฮ้อ เจอโทก้อนแดงแป๊ดเข้าไป ข้างล่างมีตัวบอกกันนะเอาไงไม่ต้องรอเพื่อนไม่ต้องลงไม่ต้องรอขอบวกคนเดียวโทก้อนก็บอกเดียวก็อิ่มบอกเลยคอยดู มันมีไหนอะเอ้ยนี่ไง ล่วงหนึ่งสวยสาม
Triple kill.
ล่วงไปดิ ล่วงลงลงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าต้องมีนั่นไง โอ้โหยิงไม่โดนโอ้ยไอ้วอดีวะ มาดิ โอ้ยเยอะจัดว่ะท่านผู้ชมเอาเอาเอา เอฟ ซี เราดาว เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ใช่โอ้ผู้เล่นทางบ้าน
เอ้ยตายแล้ว
ผู้เล่นทางบ้านเราดาวท่านผู้ชม เฮ้ยบนหัวมีตัว บนหัวหลังเข้าหลังเข้าเข้ามา มาดิ มาดิล่วง เจอหูฟัง gaming ไปบวกกับโทก้อน
Quadra kill.
บวกกับโทก้อน skin ใหม่บอกเลยว่าของจริง มีไหมมีไหม แต่กระสุนโทก้อนผมจะหมดว่ะ ขออนุญาตใส่ใส่กระสุนโทก้อนเฮ้ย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  ตกใจเอาตกใจตกใจนึกว่าแม่งนอนยิงโอ้ยนึกว่าแบบศัตรูแบบมันแกล้งนอนอะไรอย่างเงี้ย
Team Wipeout.
ดีนะจากที่ผมเล่นมาแล้วยิงไกลด้วยเพราะว่ามันบวกระยะสองแล้วก็บวกความเร็วการ reload โทก้อนอ่ะมัน reload ช้าอยู่แล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ซึ่งผมก็โอยไปงั้นแหละจริงๆอ่ะมันมี skin ปืนที่ดีที่สุดนะก็คือโทก้อนละหนึ่งนั่นนะที่มันอยู่ใน Booyah Pass อ่ะแต่ผมไม่ทันนั่นแหละมันทำให้ผมต้องมาเล่น skin นี้ต้องขออภัยมาในที่นี้นะครับท่านผู้ชมที่ผมอาจจะอวยเกินไปหรือเปล่าซึ่งเอาแน่ๆมันก็สู้โทก้อนละหนึ่งไม่ได้หรอกแต่ก็สำหรับใครที่ไม่มี skin เล่นอ่ะก็ไอตัวเนี้ยก็บอกเลยว่าทดแทนกันได้แต่ก็ถึงจะไม่ทดแทนขนาดนั้นก็ท่านผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยเอ็มแปดว่ะ มาดิ มีอะไรไหม นี่ก็น่าจะ full gameplay นะครับคุณผู้ชมซื้อของกัน full gameplay สำหรับรีวิวการโทก้อนนะโทก้อนผมแนะนำว่าเอาไปกระสุนเยอะๆนะเพราะว่ายิงหนึ่งชุดอะหนึ่งชุดอะน่าจะตายหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ไหนจะซ้ำอีกซึ่งมันอาจจะใช้กระสุนค่อนข้างเยอะผมแนะนำว่าเอาไปหกสิบนัดขึ้นไปนะหกสิบถึงหนึ่งร้อยนัดเลยซึ่งมันเป็นปืนแรกที่ผมเอากระสุนลูกซองเยอะไปขนาดนี้นะเยอะมากครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนอะผมเอาลูกเวลาผมเล่นซองยาวใช่ไหมผมจะกระสุนไปแค่แบบสามสิบนัดอะก็พอแล้วสามสิบนัดก็คือเกินตัวแล้ว แต่ตอนเนี้ยเออผมมาเจอโทก้อนนี่คือแบบแปดสิบนัดอะตอนนี้ที่ผมถืออยู่ตอนเนี้ยแปดสิบนัด เอามายิงอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้ โอ้โหแม่งยิงเยอะชิบหายเวลาเล่นโทก้อนเนี่ย ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหร้องซะเสียลิขสิทธิ์เขาหมดร้องถ้าแบบร้องซะแบบหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์หมดเลยอะตอนนี้ผมวิ่งไปวิ่งมาไม่เจอตัวอะไรเพื่อนเราก็หนึ่งคิวทั้งหมดเลยเป็นไรเนี่ยแต่ตอนเนี้ยผมวิ่งไปวิ่งมาไม่เจอตัวเลยคนสามสิบห้าคนเนี่ยแม่งอยู่ไหนหมดวะ สองเมืองเนี่ยผมก็ว่าคิดว่าน่าจะเกินตัวแล้วนะวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็แบบเออเอาให้ วงหมดอะแล้วเราก็เราก็เคลียร์เมืองเอาไปอะ ไม่แน่ใจครับคุณผู้ชม มีคนเชิญมาใครวะแน็กบูดผมวิ่งกลับไปบ้านเดิมแล้วก็ไล่ยิงคนแถวนั้นเอาดีกว่าคุณผู้ชมผมคิดว่านะมันน่ามันต้องมีตัวแหละไอ้ไอ้สองเมืองบนล่างเนี่ยคือยังไงมันต้องมีตัวครับคุณผู้ชมคือเมืองมันใหญ่ขนาดเนี้ยมันต้องมีตัวอยู่แล้วแหละมาดิขอแบบตึงๆนะขอแบบตึงๆนะตอนนี้ห้าคิวอยู่ยังไม่อิ่มหนำสำสำราญนะขอแบบตึงๆได้ปะเดี๋ยวมันต้องมาเลยแล้วนะไงเอาเฮ้ยยิงไปยิงไป โอ้ยมาดิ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  มาดิ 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 ล่วงไปดิสวยหนีไม่รอดหรอก
Unstoppable!
ยิงค่อนข้างไกลครับคุณผู้ชมโทก้อนนี้บอกระยะสองไงยิงไกลมากครับคุณผู้ชม
ไปตรงนั้น
มันยิงไกลกว่าพอๆกับซองยาวลั่นสองอ่ะ ไอซองยาวระยะสองครับคุณผู้ชมยิงไกลแบบขนาดนั้นเลย ข้างหน้ามีตัวนั่นไงนั่นไง
กิลคูลดาวน์อยู่
นั่นไงนั่นไง ต้องเจอผมต้องเจอผมต้องเจอผมเอาเอาเอาไม่ใช่อยู่นั้นเหรอมาดิโทก้อนกับโทก้อนอะมาดิ เอามายังไงมาดิมาดิ มาดิไม่ตาย ไม่ตายมาดิ ไอ้ไม่ตายว่ะโอ้ยเหี้ยแม่งสองตัวแป๊บนึงแป๊บนึงได้ไหม แป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ปะ โอ้โหแม่งสองตัวว่ะแม่งผมเปิดไม่ตายวะคุณผู้ชม เมื่อกี้แม่งเปิดไม่ตาย เฮ้ย เอาเพื่อนยิงเหรอ สวย อีกตัวอีกสวย เฮ้ยสวัสดีครับ มาดิมาดิล่วง สาม
Rampage!
กระสุนแม่งหมดไว้ชิบหายแล้วคุณผู้ชม อันนี้ก่อนนะ วงจะวงสุดท้ายแล้วแต่คนยังเหลือตั้งสามสิบคนนะคุณผู้ชมจะวงสุดท้ายแล้วเนี่ยคนคนเหลือตั้งสามสิบคนนะคุณผู้ชม น่าจะเล่นได้ผมคิดว่านะเฮ้ยสวัสดีฮะเฮ้ยขอโทก้อนยิงได้ปะระยะไกลเลย เออโทก้อนร้อยเมตร สาม
Killing spree!
กิลคูลดาวน์อยู่
มันต้องมีข้างในตัวหนึ่ง มาดิ เออล่วงอีกหนึ่ง
วางประตู
สวย
Killing spree!
วาร์ปแล้ว
Killing spree killing spree โอ้ มีไหมมีไหม เฮ้ยมีตัวเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวนะมาดิ มาดิ มาดิมาดิออกมาดิออกมาดิ มาดิออกมาดิ มาดิ โดนไปดิ
เปิดรอบสองได้ฟรี
มาดิ แดงแปดมาดิ ล่วงไปดิ เอา
โคตรปัญญาอ่อนเลยสัส
ตีเสือกว่ะ โอ้โหเปิดแดงแปดล้อมผู้ชมตีเสือกมาเฉย เอาเพื่อนสู้ๆเพื่อนเพื่อนสู้ๆ เพื่อนสู้ๆโอ้โหไอ้ไอ้นี่ชุดตึงว่ะชุดตึงว่ะ ชุดตึงว่ะเอาเอาโห แม่งไม่รอด เอา กูอยู่แกนนะก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะกับโทกอนตัวใหม่นะซึ่งผมเอามาเล่นให้ดูแล้วใน rank Grandmaster นะไม่ใช่ rank ธรรมดานะที่แบบว่า rank ไก่ๆเอาไปยิงไก่ๆไม่ใช่นะมารีวิวใน rank Grandmaster ก็จะประมาณนี้เลยว่ามันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะครับน้องผู้ชมก็สรุปเลยก็คือมันก็เล่นพอที่จะทดแทนกับไอ้โทกอนที่อยู่ใน Booyah Pass ในเป็นโทกอนลั่นหนึ่งได้ผมก็พอทดแทนกันได้นะซึ่งเราก็เอาเป็นเอาลูน่ามาแทนเพื่อให้ทดแทนให้มันยิงลั่นหนึ่งนะครับน้องผู้ชมก็ ก็อย่างที่บอกเนาะซึ่งลั่นอ่ะมันเป็นจุดสำคัญของเกมนี้เลยผมพูดเลยว่าลั่นหนึ่งลั่นสองมันเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตัวเปรียบเทียบอ่ะมันมันดีกว่าแต่ถ้าในลีกอ่ะก็คือไม่มี skin อยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ก็ สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็เห็นคลิปนี้แล้วเป็นอย่างไรในเล่นใน rank Grandmaster ยิงได้ยิงไม่ได้ก็ตามที่เห็นในในคลิปที่ดูจนจบนี้นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะไม่ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันนะบ๊ายบาย